ค่ะวันนี้นะคะเราจะเอารถนิสสัน เทียน่านะคะ สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะคะมารีวิวกันนะคะรายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่เต็นท์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะอีกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะเราเอารถนิสสัน เทียน่านะคะมารีวิวกันตัวนี้นะคะจะเป็นตัว สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะคะรถสวยมากๆค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในแล้วก็ภายนอกนะคะกันเลย ตัวนี้นะคะกระจังหน้านะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบสามชั้นแบบนี้เลยนะคะมีโลโก้ นิสสันอยู่ตรงกลางนะคะตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกด้านล่าง ค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะตัวนี้นะคะเป็นไฟธรรมดานะคะ ด้านข้างกันค่ะมาดูด้านข้างตัวนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กนะคะขอบสิบหกนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะคะ ด้านข้างนะคะกระจกมองกระจกข้างตัวนี้นะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีตัดกับสีดำนะคะตรงนี้ นะคะมือจับนะคะมือจับตัวนี้เป็นมือจับชุบโครเมียมนะคะตัวนี้จะเป็นระบบ smart keyless แล้วด้วยนะคะตัวนี้นะคะติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วนะคะรอบคันแล้วก็มีกันสาดทั้งสี่บานติดมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะนิสสัน เทียน่ามีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มาให้แล้วนะคะทั้งสี่จุดตรงนี้เลย นะคะตัวนี้จะเป็นตัว สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเพิ่มความหรูหราให้ตัวรถนะคะอยู่ตรงนี้เนาะจะเป็นคิ้วชุบโครเมียมนะคะ ด้านข้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายห้องเก็บสัมภาระกัน นะคะฝาท้ายนะคะตัวนี้ สามารถสั่งงานด้วยรีโมทได้นะคะรีโมทก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วนะคะ อ่ะมาดูท้ายกัน อ่าซึ่งพอเราเปิดขึ้นมานะคะเราจะมีอารมณ์รู้สึกได้ว่ามันใหญ่แล้วมันก็เยอะค่ะ ประมาณนี้นะคะซึ่งเก็บของได้เยอะเยอะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านในตัวรถกันนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตู ด้านคนขับกันก่อนนะคะว่าจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะในนิสสัน เทียน่าตัวนี้นะคะเปิดเข้ามานะคะอย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้นะคะภายในนะคะจะเป็นสีดำตรงที่แผงประตูนะคะ เป็นแบบบุนุ่มนะคะตัวนี้แล้วก็มีลายไม้นะคะ ตกแต่งลายไม้ด้านในนะคะ นะคะตัวนี้ กระจก นะคะปรับไฟฟ้านะคะเปิดปิดไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้า นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Start ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เบาะหนังสีดำทั้งคันนะคะ ตัวนี้ปรับไฟฟ้าที่เบาะได้เหมือนกันนะคะ มาดูที่พวงมาลัยกันค่ะ ตัวนี้พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยหนัง นะคะ พวงมาลัย Multi-Function พวงมาลัยหนัง Multi-Function ตัวนี้มี AIRBAG นะคะ คู่หน้า นะ แล้วก็ ตัวนี้เลขไมล์ไมล์จะเป็นไมล์ดิจิตอลนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน กว่ากิโลนะคะ ตัวนี้รถนิสสันเทียน่าตัวนี้นะคะ มีระยะการเข้าศูนย์มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ ด้านในตัวนี้มาดูที่คอนโซล ด้านข้างตรงนี้ก่อนเนาะนะคะ ให้ความหรูหรานะคะ ให้ความหรูหรากับตัวรถนะคะ เพิ่มอารมณ์หรูหราในการขับรถได้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่าตกแต่งได้สวยงามนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ด้านคอนโซล นะคะ คอนโซลด้านบน คอนโซลด้านบนตัวนี้นะคะ เป็นคอนโซลหนังนะคะ สีดำนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้ นะคะ เพิ่มความอารมณ์ในความความรู้สึกว่ารถมันหรูหรามากกว่าเดิมนะคะ ในการขับรถ ตัวนี้นะคะ วิทยุนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าวิทยุทำอะไรได้บ้าง เอาวิทยุอยู่ด้านล่าง นะคะ หน้าจอนะคะ ก็จะแสดงผลวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่า แสดงผลของของแอร์นะคะ แอร์เป็นแอร์ Digital นะคะ แสดงองศานะคะ แสดงพัดลมนะคะ แสดงทิศทางแอร์อะไรประมาณนี้นะคะ วิทยุด้านล่างนะคะ เป็นวิทยุเดิมติดรถเลย นะอ่าใส่แผ่น ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม ฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เสียบสาย AUX ได้นะคะ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้ อ่ะไปดูที่เก็บของก่อน อ่ะเปิดตรงนี้มานะคะ มีที่จุดบุหรี่นะคะ แต่อันนี้ที่จุดบุหรี่น่าจะไม่อ่าเจ้าของเก่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้ว น่าจะเสียบสายอาจจะเป็นสายกล้องประมาณนี้นะคะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย มีที่วางแก้วนะคะสองฝั่ง แล้วก็ อ่าที่เก็บของก็จะเป็นแบบสองชั้นแบบนี้เลย อืมมันทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ มันได้แค่นี้ อ่ะ มา แล้วก็ปิดนะคะ แล้วก็ ช่องเก็บของค่ะ ว้าว ใหญ่มากๆเลย นะคะ ช่องเก็บของนะคะ แปลกตามากเลย ส่วนมากเราจะเปิดแต่ของโตโยต้ามีนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นนิสสันนะคะ นิสสันเทียน่านะคะ ใหญ่เบิ่มเลย นะคะ มาดูด้านบนเพดานกันบ้างนะคะ ด้านบนเพดาน เป็นกระจกนะคะไม่มีไฟนะคะมีแต่กระจก นะคะทั้งสองฝั่ง แต่กระจกจะบานใหญ่พอสมควรอยู่ นะคะอันนี้นะคะช่องใส่แว่น ไฟดวงสีส้มค่ะติดทั้งสองทั้งสองดวงเลย นะคะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหลังกันค่ะ ค่ะรายละเอียดด้านหลังนะคะอันนี้เราเข้ามานั่งนะคะแผงประตูนะคะทั้งสองฝั่งนะคะก็จะเป็นสีดำบูนุ่มเหมือนกันนะคะตกแต่งลายไม้นะคะแล้วก็มีแอร์ด้านหลังตรงนี้ อ่าตัวนี้ ก็เป็นที่รู้สึกว่าตอนนั้นจะเป็นที่เคียบุรี ด้าน อ่าตัวนี้นะคะติดตั้งพรมกระดุมนะคะมาให้แล้วรอบคันเลยนะคะด้านหลังเบาะนั่งสบายค่ะ นั่งสบายนั่งได้แบบนี้เลยนะคะที่ว่างเหลือเยอะนะคะ มีไฟนะคะ ดวงสีส้ม นะคะเปลี่ยนทิศทางจากบนเพดานเนาะนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะจะมีเบาะกลาง นะคะ สามารถหยิบของด้านหลังได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปจอดรถวิ่งไปวิ่งมานะคะล้วงหยิบได้เลย นะคะมีที่วางแก้วให้สำหรับคนด้านหลังด้วยนะคะสองอันเลย แล้วก็ตัวนี้ นะคะมีที่อ่าเหน็บสิ่งของได้นะคะที่เบาะหลังตรงนี้ด้วย แล้วก็ อ่ารายละเอียดตัวรถนะคะก็ไม่มีอะไรละนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงกันก่อนนะคะตัวนี้นะคะตัวเครื่องนะคะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะขนาด สองพัน ซีซี อ่ารายละเอียด จะได้รถแบบนี้เลยนะคะเหมาะสมกับเลขไมล์เนาะนะคะสภาพรถ ดูรายละเอียดกันไปแล้วนะคะ ที่ตัวรถนะคะด้านในด้านนอกนะคะ อ่ะแล้วก็รายละเอียดราคากันบ้างค่ะตัวนี้นะคะเป็นนิสสันเทียน่า ตัวนี้จะได้เป็นรถนิสสันเทียน่านะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ สองร้อย เอ็กซ์ แอล นะคะตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบ จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง นะคะตัวนี้นะคะราคา ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดพัน บาทอย่างนี้เลยนะคะแต่วันนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นนะคะก็คือจัดโปรโมชั่นราคาเหลืออยู่แค่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด สอง ห้า แปด เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า นะคะ เขตตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ตอนนี้ราคากำลังจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ